สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
ที่นายบอกให้ฉันไปบินโดรนให้ดูหน่อยไหนน่ะ
เออถ้าตามในข่าวคือว่าใกล้ๆนี้นะ
และนายอย่าลืมจ่ายค่าโดรนฉันด้วยนะฉันให้ฉันไม่โดนให้ฟรีนะฉันจ่ายตังค์นะเว้ย
เอานี่นี่ เอ้ยโถเพื่อนๆกันลดให้หน่อยได้ไหมงั้นโอ้โห
ฉันคิดชั่วโมงละพัน โดรนฉันซื้อโดรนฉันซื้อมาเจ็ดหมื่นฉันคิดชั่วโมงละพันพอ
นี่ถ้านายถ้าถ้าฉันละเจ็ดสิบชั่วโมงนายคุ้มทุนแล้วดิ
อ๋อเออก็ก็ก็คุ้มนะได้โดรนฟรีด้วย
ก็เออก็แพงกูอ่ะอืมไม่เอาหรอก
โอ้โห ไหนจะให้ฉันบินให้ฉันบินโดรนตรงไหนเริ่มมาเลย
ให้ห้าร้อย นายนายเห็นข้างหน้าไหมข้างหน้าข้างหน้า
ฉันบอกก่อนนะว่าที่ฉันมาช่วยนายเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฉันก็อยากเห็นดูเหมือนกันว่ามันจะมีผีหรือมีตัวอะไรที่นายบอกอะไรนะเกี่ยวกับการทดลองไอเอาคนสองคนมาต่ออะไรเนี่ย
งั้นหารร่วมเดี๋ยวฉันให้นายห้าร้อยนายให้ฉันห้าร้อย
ทำไมให้ค่าอะไร
อ้าวก็ค่าดูไงก็นายก็อยากเห็นด้วย
ไม่หารหารทำไมไม่เอาไม่เอาพันหนึ่งพันหนึ่ง
อ่ะเอาก็นายก็อยากเห็นด้วยโอ้อะไรวะ
ฉันเอาพันหนึ่งเหมือนเดิมฉันแค่อยากเห็นฉันไม่ได้อยากฉันเอาเงินแค่นั้นแหละนะให้ฉันบินตรงไหนบินตรงนี้เหรอ
โอ้โหไอ้ไอ้คำว่าเพื่อนเห็นบ้านหลังนั้นไหมตรงนี้แหละไหนบ้านหลังนั้นปะ
อ๋อบ้านที่มีไอ้บ้านที่ดูโทรมๆเก่าๆอะนะ
เออที่มันมีประวัติอะที่มันเขา
เออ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 
ที่สามเวลาโดนผ่าครึ่งซีกอะอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออฟังก่อนนะแป๊บนึง้
โอ หลบฝนเลย
อ๋อไอ้นี่สามีภรรยาโดนผ่าครึ่งซีก
เออแล้วแบบแล้วเขา
นี่นายเห็นไหมฝนตกมันเป็นลางสังหรณ์เลย
ไม่หรอก
เนี่ยโดนฉันอะซื้อไปเจ็ดหมื่นกันน้ำได้โอเคฉันไม่กลัว
เออ
โอเคถ้านาย
ถ้าโดนพังก็ไม่ใช่ของฉัน
บอกกันนะสมมติถ้านายเอาไปลงอินเทอร์เน็ตหรือลงข่าวอะไรเงี้ยเขียนด้วยนะว่าโดรนคือของแซมมี่ฉันได้ได้เครดิตด้วย
โอ้โหไอ้หมอนี่อยากได้ใคร
ได้ได้เครดิตได้ตังค์ด้วยได้เห็นผีด้วย
เออ
ถ้าไม่มีนะนายโดนแน่โอเคบ้านหลังนั้นใช่ไหมโอเคลองบินไปก่อนละกันโอ้เธอมันก็บ้านธรรมดานะเก่าๆเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนายลองซูมข้างล่างดิฉันซูมแป๊บนึงกล้องซ้ายล่างน่ะฉันเห็นเลือดอ่ะนายเห็นปะรอยเลือดอ่ะ
เออใช่หลังนั้นแหละ โอ้มัน อะไรวะ เรื่องใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูบินรอบๆบ้านก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะ
แต่มันก็ แล้วตำรวจอะไรวะ
มันจะมีคนอยู่ข้างใน
เฮ้ยมีคนมา
เดี๋ยว เราลองลงไปใกล้ๆกันไม่รู้เหมือนกันเห็นโดนเฮ้ย
มันอยู่มาแล้วเหรอ
เฮ้ยมันกำลังทำอะไรอ่ะ
อะไร ทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ลองขยับมาใกล้ๆกว่านี้นึงอีกนิดนึงชึบ
เฮ้ย
ชึบ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันกำลังจะ
แล้ว
มันหันมา
เฮ้ยมันเห็นแล้ว
อุ้ยมันหายไปแล้ว
เฮ้ยอะไรไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยโดนกลับก่อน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 
เอากลับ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 
โอ้ยโดนมาเร็วมาเร็วกลับมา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 สวยเปล่า
โอ้ค่อยค่อยค่อยลงค่อยลง โดนเจ็ดหมื่นมันแพง เอาพังเลย
โดนโดนฉัน
เอาเรียบร้อยความผิดนะนะฉันไม่เกี่ยวนะ
เอ อเป็นหนึ่งฉันจะส่วนก่อนชึบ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 โอเคเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเข้าไปประกอบใหม่ที่บ้านฉันจะมีตัวตัวประกอบอยู่แต่ว่า
นาย เออ โอเค
แค่นี้ก็พอเลยใช่ไหมเราได้รูปมาแล้วนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะโดนฉันพังนี่ไม่พอใช่เพื่อนโดนฉันพังรูปมันก็หายไปดิ
ไม่มีคำว่าพอ เอ้าเออว่ะ
หายแล้วงั้นเอาเอาโทรศัพท์นายมาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์นายเข้าไปถ่ายรูปต่อโถ่เอ้ยโดนฉันพังอ่ะเป็นฉันเป็นที่ฉันเป็น
ได้ นาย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 จะได้เห็นกล้องของโทรศัพท์ที่โหดที่สุด
เอางี้เอางี้พูดมากขึ้นมาโอเคเดี๋ยวเอารถไปจอดก่อนจอดข้างในก่อนจอดตรงนี้กันแม่งเอ้ยโดนพังเลยโอเคเดี๋ยวหลบตรงนี้หลบตึกตรงนี้กันโอ้ได้ได้ได้เอาสับมาเร็ว
แล้วมันฉัน ฉันหาโทรศัพท์อยู่แป๊บนึง
อยู่ในรถนั่นแหละลองหาดีในเก๊อะ
นี่ได้ละ
โทรศัพท์โทรศัพท์โนเกีย
เออกล้องมันชัดนะโอ้ยกล้องมันกล้องมันชัดนะ
ตลก ตลกตลก โอ้โหมีมึงไม่มีกล้องเพื่อนโนเกียไม่มีกล้อง
โอ้แกเล่นอย่างนั้นแหละเออ
อ๋อ ก็ว่าอยู่โทรศัพท์ของเล่นเออโซนี่ก็ยังดีโอเคแล้วไงให้ฉันถือให้ใช่ไหมโอ้ยโทรศัพท์นายเดี๋ยวลองจ่อฟ้าดิมันฝนตกบอกว่าพังวะเนี่ย
ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าผ่า
แต่เมื่อกี้ฉันเห็นจริงนะเว้ยฉันเห็นผู้ชายฉันเห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงอะอยู่ในร่างเดียวกันเว้ย
ฉันก็ฉันก็เห็นแต่ว่าฉันไม่เชื่อไงฉันไม่เชื่อสายตาตัวเอง
ดูดิมีรอยลงรอยเลือดเต็มเลยอุ้ยแต่บ้านเหมือนจะถูกปิดนะฝั่งเนี้ยเราต้องหาเข้าฝั่งหลังบ้านว่ะ
เออครับ นี่ถ้านี่เราจะเป็นแบบผู้สมรู้ร่วมคิดหรือฆาตกรบอสถ้าเรามา
ไม่
เขาเขาเหมือนเหมือนเขายังสำรวจไม่เสร็จเลยนะ
อุ้ยแต่ว่าฉันจำได้นะว่าเขาได้ฉันได้ข่าวว่าเขาเสียชีวิตแล้วไม่ใช่หรอไอคนที่แบบโดนผ่าตัดอะตอนแรกเหมือนจะรอดนะแต่รอดได้ไม่นานเพราะว่ามันมีหลายอย่างอะแล้วก็ตัวก็ขาดฉีกขาดแล้วก็เสียชีวิต
เออมันมาโอกาสรอดยากอ่ะไอ
มันทำได้ด้วยหรอการที่บอกว่าเอาคนสองคนอะที่แบบสมมติอะนางกับฉันเนี่ยต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมคนละคนอยู่แล้วแล้วอยู่ๆก็มีนักวิจัยคนนึงจับสองคนนั้นอะเป็นเป็นตัวประกันหรือว่าแบบเอาไปทดลองผ่าครึ่งแล้วก็เอามารวมร่างกันต่อต่อส่วนแบบพวกของในร่างกายอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ด้วยเหรอวะ
อ่ะ มันเป็นไม่ได้อยู่แล้วนายกับฉันอาจจะแบบมีสมองคนละซีกอะไรเงี้ย
เออใช่ไหมใช่ใช่หมายถึงว่าคนนู้นอ่ะใช่หมายถึงคนที่อันนั้นอ่ะถ้าเป็นฝาแฝดตั้งแต่เกิดอ่ะแล้วอยู่ในร่างเดียวกันอ่ะนั่นความความเป็นไปได้พอมีอยู่เพราะฉันเคยเห็นอยู่ฝาแฝดตัวติดกันอ่ะใช่
เออ เออก็ใช่ฉันก็เคยเห็น ในข่าวใช่ปะ
แต่เนี่ยมันคือต่างคนต่างอยู่แล้วเอาตัวมาติดกันมันเป็นไปไม่ได้
มันต้องมีการทดลองอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะโอเคฉันเริ่มถ่ายกล้องละชึบ
ไหนวะ บ้าน บ้านบ้านโสมจัง
ฉันถ่ายแล้วนะอ่ะ
เออตรงนี้ป่ะที่ที่เราเจอ
โอ้ย ไม่ใช่เราเจอชั้นสองเห็นว่ามีทีวงทีวีไฟเนี่ยดิ
ไฟยังไฟติดได้ไงวะ
ไฟยังติดอยู่เลยจะไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้ยข้างบนมีอะไรไหมเพื่อน
อุ้ยนี่ไงไฟไหม้
ใช่บ้านหลังนี้ไฟไหม้นี่ฉันจำได้วันนี้ไงดูดิ
โอ้
เนี่ยที่ฉันบอกเนี่ยมันกำลังกินเจ้านี่อยู่อ่ะมันคือหัวใครวะ
หัววะ
ไม่รู้แต่โดนถลอกหนังหมดแล้วนี่
โอ้ยเหลือจะเป็นหัวเราต่อไปวะ
เออหัวนายอ่ะ แต่ฉันจำได้มันหายไปจากตรงนี้นะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป
โอเคแชะ
ฉันฉันแอคก่อนโย่
ถ่ายไปแล้วโอ้ยตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอะไรอะไรอะไร
เจอใครบ้าง เมื่อกี้เหมือนห่างตาฉันฝาดนึง
หางตาฉันฝาดคืออะไรวะ
มันเมื่อกี้ฉันเห็นไอ้ตัวนั้นอ่ะ
อยู่ไหน
มันเมื่อกี้มันเดินผ่านไปอย่างเงี้ย
โอ้ยเอ้ยฉัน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 เชื่อนายฉันฉันคิดว่านายไม่น่าจะโกหกเพราะฉันจำได้มันก็อย่าบอกนะอย่าทำเล่นเหมือนหนังนะที่บอกว่าอยู่ข้างหลังฉันอะไรเงี้ย เฮ้ย
อ่า ตันจามี่จามี่เอาเอา
เออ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 อะไรเพื่อนโดนไปแล้ว
รอก่อน
เอ้ยเอ้ยนายใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นคุณฟังผมก่อน
ใครอ่ะ
พวกผมมาดีพวกผมไม่ได้มาร้ายเพราะพวกผมจะช่วย
ผมมาอะ
อ้าวชิบหายแล้วไปไหนแล้วไม่รู้แล้วอยู่ไหนนะ
ใช้หลัง
เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะเล่นทำไมเดี๋ยวมันก็รู้หรอก
ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยมีทางมีทางลง
ออกไงดีวะ ถ้าลงไปไหนอะ
อุ้ยฉันว่าอย่าลงเลย
มันเป็นน้ำนี่
เออ
โอ้ยออกไงดีวะออกไงดีโอ้ยข้างหลัง
เอ้ยเอ้ยจามี่ทำไงดีทำไงดีเราทำไงดีมันไม่ทางดีแล้ว
มาแล้วเพื่อนนี่แล้ว ไม่รู้เฮ้ยนี่ห้องนอนห้องนอนบ้านแล้วไม่รู้เดี๋ยวเข้ามาแล้วก็ตันดิ
เอาทางตันดิ ทางตัน
หายแล้ว โอ้ยเลยฮะ ฉันอยู่ไหนวะเนี่ย ตื่นเพื่อนตื่นแล้วมันโดนผีกินแน่นะไม่ตื่นอ่ะ
เออ
โอ้ยพอไอ้พวกกลัวผีเราอยู่ไหนเนี่ย
ที่ไหนวะ
ไม่รู้ว่าชั้นใต้ดินเหรอขึ้นไปดิ
เอ้ย เอ้ยไม่รู้ขึ้นขึ้น
แต่ขึ้นไปเร็ว
อืมกลับมาเอ้ย
โอ้ยโอ้ยมันติดอ่ะเหมือนมีอะไรเหมือนมีอะไรทับทับทับประตูอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยฉัน เออเออว่ะ
มันไม่มีทางออกทางออกเลยหรือในกล่องนี้อาจจะมีอาวุธให้เราใช้ก็ได้เฮ้ยต่อกรกันหัวผีสองหัว
เออ โอ้โหโล่ มันไม่มีอาวุธเลยโคเอาเนี่ยเอาเนี่ยไปโขกหัวผี
มีไหม อุตส่าห์จะช่วย อุตส่าห์จะช่วยอุตส่าห์จะช่วยให้แบบไปผุดไปเกิดง่ายๆอะไรแดงๆตรงนี้เนี่ยตรงนี้มีอะไรแดงๆก็ไม่รู้อะ
เลือดคนเปล่า
ไม่รู้อะโอ้ยไม่มีเลย
เฮ้ย
ไม่มีนี่ก็ไม่มีเฮ้ยใครอะแอบก่อน ปิดไฟด้วยชุบ ไปยังไปยัง
อะไรวะ
อยู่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  อยู่กับนายอะ
ฉันฉันว่าเป็นกล่องหายไปแล้ว
โอ้ยสวยแม่งเอ้ยมาจากไหนวะเว้ยไปนั่งฉันดูกล่องเออเผื่อกล่องเออจะมีอะไรมันนึงนะโอ้ยเอาไฟไฟไฟพังไอ้นายทุบไฟนายเดี๋ยวข้างหลังอะโอ้ย
ไม่มี ได้
โอ้ยไม่มีมีไม่มีไม่มีอาวุธเลย
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอขอลองขอขอลองมากันเฮ้ย
นายทำอะไรระเบิดเหรอ
ได้เสียงกลไกไหม
เออว่ะมันกลไกอะไรวะ
เพราะฉะนั้น พอเรากล่องไปวางอ่ะมันได้เสียงกลไกทำงานอ่ะยืนบอกแต่ว่าเราต้องหา หากล่องเนี่ยไปอุดไอ้ตรงแดงๆเหมือนเดิมเพื่อให้ตัวประตูเปิดแน่นอนเลยตรงไหนมีตรงไหนมีรอยแดงๆอีกตรงนี้ก็เอ้ยฝั่งฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้ปะกล่องนี้ปะ
เออได้อืม ไม่มีของนั้นยังไม่ดู
เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ไอ้นี่
เรียบร้อยดังแล้วแต่ว่ามันยังไม่เปิดว่ะ
ไป
เฮ้ยโอ้ยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยแอบเลย ไม่เห็นไหมไม่เห็นไหม
ไปกูได้ไงวะ
ไม่ได้กินคนหัวสองสีหรือเปล่าไปยัง
ไปแล้ว
สวยอุ้ยจะโผล่มาแล้วหนาววะอุ้ย
เออแต่เมื่อกี้มันมันโผล่แถวเนี้ยมันเหมือนมันห่วงอะไรสักอย่าง
แถวนี้เหรอคืออะไรอ่ะหรือว่า
ไม่รู้อะไรวะนายทำอะไรนายทำอะไรอ่ะ
ช่วยคนหน่อย ยังไง
เฮ้ยเอ้า
เรียบร้
เอ้ย
อย เฮ้ยประตูหายไปแล้วไปเร็ว
เฮ้ยเอ้า
ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วไม่เห็นยากเลยง่ายชะมัดโอ้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไปเร็ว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 เออปิดตูอุ้ยเอ้ยบอกอยู่ฉันอยู่
อ่าอะไรล่ะ
นี่คืออะไรวะเนี่ย
ขึ้นยังไงขึ้นยังไงขึ้นยังไง
อันนี้ต้องซ้ายขวาซ้ายมันมาแล้วเพื่อนไปเร็ว
เออกูไปแล้ว
ซ้าย
ขวา
ขวา
ซ้าย
ซ้าย ขวา ไป
เออนายนายนายขึ้นได้ไหม
ต่อ โอ้โหห้ามโลดเลยขาดมันตามไปแล้วมันตามไปแล้วมันตามไปแล้ว แล้วก่อนเพื่อนที่ขอนายโชคดี
ยังไม่ตาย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 
ฉันทำบุญเก้าวัดให้นายโอเคฉันรอดเลยขึ้นไปเร็ว
อ๊อบ ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วไกลลวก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 แล้ว
เร็วมา จับมือฉันจับมือฉันจับมือฉัน
เอ
เอ้ย
อ
สวย
จ่อจ่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ทำไมทำไมโอ้โห
มาตามมา
มันมันเล่นเป็น
มาเล่นเป็นมาเล่นเป็น
อันนี้อันนี้อันนี้นะ
ไปยังไงกระโดดกระโดดต่อกระแพงกระแพงกระแพง
ชึบโอเคโอ้ย
ว้าว
โอ้ยฮ่าฮ่า
อ่า ทำไม่เป็นละดิ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยนะพี่โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
หัวมันก้มไม่ได้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บก้มไม่ได้
เออฉันว่านะมันหายตัวมันดักหน้าเราแน่เลยว่ะ
ลูกรีบไปรีบไปแล้ว
โอ้โหหายไปมันหายแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วไปเร็วรอจะด้วยรอจะด้วยเอาไปไงอ่ะ
โอ้ ไปไหมอ่ะ
เออชึบโอเค
ไม่รู้
ชึบ โอเคจะตายจะตายขึ้นมามาตายแล้วเพื่อนข้างหน้ามีหัวคนเต็มหมดเลยไปก่อน
อ๋อ ปิดประตู
คืออะไรอ่ะโอ้โห
แล้ว
มีหัวก็เต็มเลยฉันว่านะ
เออ
ฉันให้เดานะหัวที่นายเห็นตรงเนี้ยคือหัวในห้องแลบพวกทหารนักวิทยาศาสตร์อ่ะฉันว่าใช่
เออ
ใช่ชัดเจนเลยอันนี้คือหัวคนไม่ดี
ไอหัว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 นี้มันหัวสองคนนั้นเลยอะ
เออเป็นไปได้นะ
อะไรหินอะรหัสอาจจะไม่จำเป็นคืออะไรวะ
หินรหัสอาจจะไม่จำเป็นคำใบ้หรอ
ไม่รู้อ่ะ
รหัสอาจจะไม่จำเป็นหรอศูนย์เก้าสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์คืออะไรวะหรือว่าเป็นหรือว่ารหัสคือโคมไฟ
ลองใส่ดิลองใส่มั่วดิ
ฉันจำได้ฉันจำได้นะว่าคนที่เป็นเหยื่อเขาจำได้ว่าประวัติเขาอ่ะเขาเป็นผู้หญิงอ่ะไม่ใช่เป็นสามีภรรยาไอเมียเขาแล้วก็ผู้ชายอาจจะเป็นทหารเก่าฉันว่าถ้าเขาน่าจะใส่รหัสเกี่ยวอะไรกับเกี่ยวว่าพวกการทหารหรือแบบไม่เกี่ยวกับทหารลับอะไรแน่นอนเลยพวกแบบนักสืบอะไรเงี้ย
เออแล้วหินมันเกี่ยวอะไรวะ
ฉันก็ไม่แน่ใจว่ะต้องหารหัสลับ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
สั่งพิซซ่าหรือไงอ๋อศูนย์เก้าสี่
สิบเอ็ดสิบสอง
ศูนย์เก้าสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์การ์ดจอหรือไงวะมันไส้แม่งตีแม่งเฮ้ยเดี๋ยว
อ่า ห้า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  สามศูนย์เก้าศูนย์
เงียบดิเงียบดิดูอะไร
อะไรอะไรวะ
ฉันเป็นแค่อันนี้อ่ะฉันอ่ะฉันเป็นผี
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เฮ้ยตา เป็นผีเหรอ
ลอกลอกลอกมัน
เอ้า
ไปทางเขาเจอไอ้ผีตัวตัวเมื่อกี้นะฉันฉันฉันแค่ประตูมันประตูมันมันตัวปลอม
เฮ้ย อ๋อรหัสอาจจะไม่จำเป็น
นี่คืออะไรอ่ะไม่รู้มันคืออะไรแต่มีไฟแช็กให้ด้วยอ่ะนะดูนี่ดิ
อืมเอา
มันมีหัวคนด้วยแฮะ
จุดไฟเอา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 ไปจุดบุหรี่เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะหนึ่งสองสามเนี่ยเผาเลยเฮ้ย
จดไม่ได้
ใครโวยวายใครใครร้องอ่ะใครกรีดร้อง
ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ย
คืออะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าถ้าเราทำลายหัวนี้เราอาจจะทำลายตัวเมื่อกี้ได้
อ่ามีฝา
เนี่ย โยนเลยโยนเลยโยนเลย
อ่า ตีไอ้ไม่ไอ้
ลงสิเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
ไอ้อ้า หมอบฮึบฮึบแล้วกูหมอบฮึบฮึบ
ใช่เลยชัดเจนเลยเพื่อนชัดเจนเลย
มัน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 โวยวายมันแบบ
บังไฟบังไฟบัง ใช่ใช่ใช่มันโวยวายโวยวายมันปีศาจมันเป็นกรีดร้องเราต้องทำการทุบหัวมัน
แยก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 กันหาแยกกันหา
โอ้ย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 ไม่ดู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 เรียบร้อยกรีดร้องไปดิไปแล้วเว้ยมันกลัวไฟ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 
อ่ะนี่ไอ้มันนี่นี่ฉันฉันมีเอาเอา
โยนใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เอาละอย่า
สวย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
โยนไปหนึ่งหัวโอ้ยมันมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บปวดมันเจ็บปวดมันเจ็บปวด
เเอาจะปวดจะปวดจะปวดเหรอจะปวดนะขณะที่นายจะปวดฉันก็ได้หัวหรือไง
เอ๊ะ นี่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 ดูนี่นะ
นะขณะที่นายจะปวด
ไอ้เจ้าปีศาจดูในมือฉันนะเผาแม่งเลย
ไอ้ไอ้ เฮ้ยนายนายถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยมันเจ็บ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 ฝั่งนู้นเหลือหัวนึง ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมาไปมา
โอ้ยร้อนร้อน
ขยะลุยไฟแล้วเดี๋ยวนายมามาเดี๋ยวฉันฉันช่วยช่วยโอ้ย
นายนายตรวจดีๆนะเผื่อหัวมันมีที่อื่นอีก
เออเอาเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมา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 
เอ้ย
สวยโอ้ยมันกินร้องมันกินร้อง
เฮ้ยเฮ้ยมันเฝ้ามันมันมันเฝ้าหัวอยู่อ่ะมันเฝ้าหัวอยู่หัวนึงไงวะ
มีหัวอีกป่ะเราดูดิ
เราดูที่หาก่อน
อ๋อใช่ตรงตัวนายมีหัวนึงนะเมื่อกี้เออตรงฝั่งนี้ไม่มีแล้ว
หรือ หรือตรง หรือหรือตรงนั้นอันสุดท้ายเหรอเดี๋ยวฉันไปดูข้างหลังนะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ อันสุดท้ายแล้วเหรอ
เอ้ยอันนี้อันนึงมีสองอันฮึบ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 อยู่ตรงอยู่ตรง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปหานายไปหานายแล้วสวยเอ้ย
เอ้ยไง
สวยสวย
เอ้ย ฉันได้อีกหัวนึง
ฉันได้หัวนึงมาเร็ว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 
เอ้ยอ้าวสองหัวสุดท้ายไง
มาดิมาดิบังบังบังไว้บังไว้จะไฟไว้
อ้อยอ้อยอ้อยไม่มาเออถ้านาย
ดูนี่นะเจ้าปีศาจพร้อมกันแค่
ออนวอนออนวอน
ถ้ามานะถ้าเราใส่พร้อมกันมันตายแน่นอนหนึ่ง
ได้เลย
สองสามใส่ไปเลย
นี่ไง อ้า
เจ็บปวดเจ็บปวดอ่าตายแล้วเพื่อน
ฮ่า
ไปแล้ว หายไปแล้ว
ชัดชาฮัชชานะแล้ว
จะ กลับไงเนี่ย
อ้าวกลับไงหรือเราต้องเราต้องเผาตัวเองแล้ววะ
ฉันว่านะเราต้องกลับไปทางเดิมว่ะเราว่ากลับไปหาทางออกทางเดิมไหมทางที่เราตื่นมาไปไปเราไปดูเราเราเป็นคนชั่วเปล่าวะ
เราลองมาดู ไม่ชั่วนะฉันว่าเราก็เป็นคนดี
เราเรา เราฆ่าปีศาจเลยนะเพื่อนแต่ว่าเขาเป็นปีศาจที่ไม่ดีใช่ไหมตกลงอ่ะ
ก็ก็ก็ไม่ดีหรอกมั้ง
ไปเราตกด้วยโอ้ยฉันตก ไปเลยเพื่อนไปหนีกันดีกว่าแต่แค่บอกว่าไอ้นั่นไอ้นั่นเจ้านั่นจะตายแล้วนะทำไมเริ่มเพิ่มขึ้นไปตรงเนี้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
โอ้ย เออ เออ เอ อ
เจ๊
เรื่องมาเรื่อง
เนี่ยดิฉันได้เสียงกรีดร้องเหมือนเดิมอีกแล้วคำรามไม่อยากไปบ้านหลังนั้น
เฮ้ย มันไม่ตายหรอ
ไม่รู้เพื่อนแต่ที่รู้ว่าเราไม่เอาแล้วไม่ถ่ายโรงงานอะกลับบ้านกันเถอะ
เออแต่เงินนะเงินนะ
เอ้ยเงินเออไม่รู้ว่าจ่ายคืนกูด้วยพันหนึ่ง
ไหนไหนบอกตอน
โอ้ย โดนก็พังนี่หว่าจะแม่งเลยไปเพื่อนขึ้นมาขับเลย
อะไร ไปไปไปแล้ว
นี่ดีกว่าใครอยู่ก็อยู่ไกลปูไปละเจอกันครับไปแล้วไปแล้ว
อื ม บายบาย
โอ้ยน่ากลัวชิบหาย